นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ คุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ รู้ไหมคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร
quizlet
ว่ายังไง Quizlet นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันก่อน ให้นักเรียนยกมือขึ้นทั้งสองข้าง ข้างซ้ายทำจีบ ข้างขวาทำ L เอาเดี๋ยวครูนับ1 ถึง 3เลยสลับนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3นักเรียนสั้น นักเรียนสั้น เอาไหมเอาไหมเปลี่ยน นักเรียนป๊อกแป๊กยังขี้ช่อนะคะ เมานี้เอา3นิ้วขึ้นด้วย3นิ้วขึ้นด้วย แบบนี้แบบนี้ เอาเปลี่ยน เปลี่ยน ยะหน่อยระยะหน่อยยะหน่อย เอาเดี๋ยวเราจะมาท้าทายกัน ปิดตา
โอ้โห
ปิดตา รอบนี้คุณครูให้ปิดตา เอาโชว์เลยนักเรียนก่อน เราทำได้ เอาเปลี่ยน เปลี่ยน นักเรียนป๊อกแป๊กยังเกร็งอยู่นะคะ เอาเปลี่ยน โอเค ตบมือให้ตัวเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง Quizlet นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็เดี๋ยวขอตัวแทนแจกใบความรู้ให้เพื่อนหน่อยค่ะ ตีเพื่อนทำไมคะ
หัวหน้าห้องไม่รู้เพื่อนเหรอครู
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าโปรแกรม Quizlet นี้ใช้ทำอะไรนะคะ โปรแกรมนี้นะคะเป็นโปรแกรมหรือแพลตฟอร์มสำหรับการท่องจำนะคะในชีวิตประจำวันเราท่องจำอะไรบ้างที่โรงเรียน วิชาอะไรบ้าง สูตรคูณ
ภาษาอังกฤษ ABC
ABC คำศัพท์ไหมคำศัพท์ อันนี้นะคะเราก็สามารถนำไปใช้ในรายวิชานั้นได้นะคะทำให้เราจำคำศัพท์หรือว่าสิ่งต่างๆนะคะนำไปสอบได้ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดกันก่อนนะคะของโปรแกรมนี้นะคะ โปรแกรมนี้นะคะก็จะใช้ง่ายแล้วก็ รองรับการเรียนแบบกลุ่มนะคะ คือสามารถให้นักเรียนทดสอบตัวเองได้ก่อนที่จะไปสอบนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดนะคะ เนื้อหาอาจไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่านักเรียนสร้างเนื้อหาเข้าไปเองนะคะ แล้วก็การท่องจำนี้ ก็คือให้นักเรียนจำแล้วก็มันไม่มีเนื้อหาที่ว่าเยอะกว่านั้นนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์บางส่วนนะคะ นักเรียนก็ต้องเสียตังค์ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนโปรแกรมกันเลย ไหนใครโหลดมาแล้วบ้าง คุณครูใช้มาโหลด ไหนไหนไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์โปรแกรมหน่อย โชว์โปรแกรมหน่อย เก่งมาก เก่งมาก แล้วก็เข้าสู่ระบบกันแล้วยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะคะ นี่คุณครูก็จะทำตัวอย่างแบบในคอมนะคะ ไหนใครเข้าในคอมบ้าง ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิด Google นะคะ พิมพ์คำว่า quizlet ลงไป พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดอันแรกนะคะ เมื่อเรากดแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตานี้ ให้เรา sign up for free เพื่อลงเป็นสมัครนะคะ แล้วก็เราก็สามารถสมัครโดยการใช้อีเมล สมัครเสร็จนักเรียนก็กรอกวันที่ วันเกิด แล้วก็อีเมล แล้วก็ชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ไหนทำเลยค่ะ ไหนทำแล้วยังคะ ทำเลยค่ะ ทำเลย อันนี้นะคะ ก็จะให้เลือกว่านักเรียนเป็นครูหรือไม่ ตอนนี้นักเรียนยังไม่เป็นครูก่อนนะคะ ก็ไม่ต้องเลือก แล้วก็เรามาอยู่หน้าต่างนี้นะคะ หน้าต่างนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีชุดแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เขาทำแล้วนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเรียนให้นักเรียนเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้า Classroom กันก่อน ให้นักเรียนสแกนเลยค่ะ สแกนเข้าคลาสก่อน เข้าแล้วยังคะ จะเข้าไปในคลาสที่ชื่อว่านักเรียนห้องหนึ่งนะคะ ค่ะ ไหนใครเข้าเสร็จแล้วบ้าง ไหนใครยังไม่เข้าทีคะ เสร็จหมดทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกัน ก่อนที่นักเรียนจะไปสร้าง เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมของครูกันก่อน ต่อมานะคะ เดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกมสายเลือด TikTok กัน เดี๋ยวให้นักเรียนสแกนเข้าห้องเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ เข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อเลยค่ะ ตั้งชื่อตัวเองเลย มาเลยนะคะ พิมพ์คุง เด็กชายโอ๊ต แล้วก็ TikTok TikTok นี้น่าจะเป็นแฟนตัวยงแน่เลย ไหนใครยังไม่เข้าตีบ้างคะ ครบแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะกดเริ่มเลยค่ะ ไหนใครได้คำถามอะไรบ้าง ถ้าหนูไม่ดีเดี๋ยวหนูลงนรกเอง นี่อะไร Let's go Let's go อะไรนักเรียน ทางนี้ล่ะคะ ทางนี้ ห่อเจี้ย ห่อเจี้ยนี่มันเป็นคำของอะไร อดทนอะไรคะ อดทน อดทน ลิลลี่ ตรงนี้ก็ถ้าหนูไม่ดีเดี๋ยวหนูก็ลงนรกเอง พิมพ์คุ้ง พิมพ์คุ้ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะเป็นกูรู TikTok ในวันนี้ ปะดี ปะดีอะไร ปะดี ครูบา ครูบาทำอะไร พิมพ์คุงตอนนี้นะคะ ไปลำดับ1แล้วนะคะ อ้าวใช่ ทำไมใช้ไม่ค่อยเล่น TikTok หรอคะ เราได้ผู้ชนะแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมา เดี๋ยวเราจะมาลองผลิตของตัวเองกัน โดยการที่นักเรียนเข้าไปในแอปนะคะ เข้าไปยังคะ แล้วก็เราก็จะเห็นบัวตรงกลางด้านล่าง เห็นไหมคะ บัว บัว เห็นแล้วยังคะ เป็นที่บัว ในโน้ตบุ๊กก็จะเป็นที่มุมนะคะ แล้วก็เราก็กด Flashcard Set Flashcard Set ค่ะ กดที่ Flashcard Set พอเรากดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นข้างบน ข้างบนนี้มีอะไร ข้างบนเราจะใส่ชื่อ ว่าเราจะทำคำถามเกี่ยวกับอะไร หรือเราจะต้องการท่องจำเกี่ยวกับอะไร ตรงคำว่า subject unit หรือว่าเราจะใส่ชื่อเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ เอาใส่ไปเลยสั้นๆเสร็จแล้วยังคะ แล้วก็เราก็จะมาดูอันที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับคำถามนะคะ ให้นักเรียนใส่ไป แล้วก็ตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นคำตอบ เช่น ให้นักเรียนใส่ว่า1บวก1คำตอบของนักเรียนก็คือ2ให้ใส่คำตอบที่ถูกต้องไปนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะบวกคำตอบอีกได้นะคะ มันต้องเสียเงิน แล้วก็รูปภาพก็ด้วยค่ะ มันก็ต้องเสียเงิน อันนี้เป็นการทดสอบความจำของตัวเองแบบงบน้อยนะคะ สร้างสัก5ข้อพอค่ะนักเรียน สร้างเสร็จแล้วยังคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ออกมาโชว์1คน คำถาม หากเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ให้กด Create ข้างล่างมุมขวามือนะคะ เดี๋ยวให้เวลาอีก 2 นาทีนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาอธิบายฟังก์ชันการทำงานของ เมนูต่างๆนะคะ มันก็จะมี 2 หมวดด้วยกันคือการทบทวนในชั้นเรียนและแบบกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหมวดแรกกันก่อน หมวดทบทวนในชั้นเรียนนะคะ หรือว่ากิจกรรมก่อนก็ได้ค่ะ อันแรกนะคะ Quizlet นะคะ Quizlet นะคะ ก็คือกิจกรรมที่สร้างมาให้เพื่อตอบคำถามนะคะ แข่งกันตอบคำถามนะคะ เราสามารถเลือกว่าเราจะตอบคำถามเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นเดี่ยว เราเรียงคำตอบให้คำตอบอยู่บนหรือคำตอบอยู่ล่างนะคะ ต่อมานะคะ Blast นะคะ Blast นี้นะคะก็จะเป็นเกมตอบคำถามนะคะ ที่เราเล่นกันเป็นกลุ่มนะคะ เราก็ในกลุ่มนั้นก็คือจะช่วยกันเพื่อดึงคำตอบมาเป็นของตัวเองนะคะ กลุ่มไหนที่ดึงคำตอบได้มากกว่ากลุ่มนั้นก็จะชนะไป ต่อมานะคะ Match นะคะ Match ก็จะเป็น จับคู่คำกับความหมายนะคะ เหมือนกับเกมการ์ดนะคะ จับคู่คำตอบและก็คำถาม ต่อมานะคะ Checkpoint นะคะ Checkpoint ก็เหมือน Quizlet ที่นักเรียนเล่นทั่วไปเลยค่ะ มันจะเป็นเกมตอบคำถามนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในระหว่างที่เราจะเป็นข้อ choice นะคะ มันก็จะมีให้เราพิมพ์ สลับกันนะคะ ต่อมานะคะ flashcard นะคะ เป็น แพลตฟอร์มที่จำง่ายๆนะคะ ต่อมานะคะ Learn นะคะ Learn นี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบปรับตัวนะคะ เหมือนครึ่งหนึ่งก็จะเป็น choice แบบ4ตัวเลือกนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นให้เราพิมพ์คำตอบนะคะ แล้วก็ quiz นะคะ quiz ก็จะเป็นเกมตอบคำถามนะคะ เราสามารถเลือกว่าเราจะให้ตอบแบบถูกหรือผิด หรือว่าตอบข้อ choice หรือว่าเรียงคำตอบให้ตรงกับคำถามนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เกมบล็อกนะคะ เกมบล็อกนี้นะคะก็จะเป็นบล็อกให้เราต่อนะคะ โดยที่ก่อนที่เราจะได้บล็อกแต่ละบล็อกมานะคะ เราก็จะต้องตอบคำถามให้ถูกนะคะ แล้วก็จะได้บล็อกมาให้เราต่อเล่นนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวอย่างของเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆเล่นของโอ๊ตดูนะคะ
โอเค
เอาหรือว่าช่วยกันเล่นดี
เล่น
ตีป้อมคู่กับอะไร ตีป้อม
ตีป้อม
ตีป้อมคู่กับอะไร
เออ
ตีป้อมคู่กับอะไรคะ
ป้อม
ตีป้อมกับ
โมบา
มูบา
โมบ้า
มูบาไหนมูบา มูบา
เอา
แสดงว่าไม่ใช่กูรูแล้วตั้งแต่ข้อแรก
เอากิกซี่กับอากาศข้างบน
เอาตีป้อมกับ
อ๋อ
อาวีเออาวี
เอามีเป็นจุดเด่น
อ๋อ วีมีจุดเด่นอะไร ต่อมานะคะ ต่อมา เอาเลือกอันไหนดี
มูเกนกับทูเลนครับ
อะไรนะคะ มูเกน
กับ
บูเกนกับ
ทูเลน
ทูเลน อ๋อ เอาต่อมา ต่อมา
กิกซี่กับอากาศข้างบนมีอะไรบ้าง
เอากิกซี่กับอากาศข้างบน ต่อมา
อืม
เอาเร็ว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 ต่อมา
อาวี
ROV
อาวีเป็นเกมกับโมบ้า
อันไหนนะ
ROV น้ำกับโมบ้า
ROV เป็นเกมแนวอะไร โมบ้า เหลือสองคำตอบสุด เหลือหนึ่งคำตอบสุดท้าย
ไม่โอ้เดี๋ยวนะ
ตบมือให้โอ๊ตหน่อยค่ะ สร้างเกมสนุกมาก
ขออีกขออีก
เอาขออีก ขออีก เอาของใคร ของใคร ของใครดีส่งมาเลย
ของพิมพ์ส่งแล้ว
ตรงไหนมี เอาใครอยากออกมาบ้างใครอยากออกมาเป็นผู้ดำเนินรายการบ้าง นักเรียนโอ๊ตมาเป็นผู้ดำเนินรายการให้เพื่อนหน่อย เอามาเลยค่ะ
ครับเพื่อนๆครับ หันมาทางนี้หน่อยครับเออเฮลมีเฮอ ครับ ขั้นตอนแรกครับคุณครูคู่กับอะไรครับเพื่อนๆใช่ครับแล้วก็ แฮร์รี่ก๊อป แล้วก็ Skibidi Toilet แล้วก็คอมพิว ครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะไหนใครอยากโชว์ของตัวเองอีกบ้าง ก่อนอยากโชว์ไหมคะก่อนอยากโชว์ไหมคะ
ไม่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะให้ออกมาพูดว่าได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้าง หนึ่งคน มาเลยค่ะไมมูนะ
โอเคค่ะสำหรับคาบในวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง เกมในรูปแบบต่างๆนะคะ อาทิเช่นการสร้างเป็นบล็อกหรือว่าเป็นการจับคู่ต่างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในคนไหนมีอะไรสงสัยอีกบ้างคะ ไม่มีแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบคาบเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ